สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่มือปราบครับ ช่องทีมงานชายอิสระ Channel ครับ ตำสวนครับมื้อนี้ จังหวะย่านมาเบิดอยู่ เอารถหน่อยมาใส่อีก อ้อยยอดครับแปลงนี้เกิดห่าง เต็มกำมาแล้วครับ โอ้ วันนี้โชเฟอร์เราใส่คาวบอย แกเราถีบเองครับ ป๋าแอร์มาครับ วันนี้ต้อนรับป๋าแอร์หน่อย หลังจากไปเลือกตั้งมา เข้าราชการมาช่วงหนึ่ง กลับขึ้นมาอีกแล้ว ป๋าแอร์ว่าขึ้นหลังเสือแล้วไม่ได้นะ อ๋อ แอร์ <laughs> โอ้ ต้นนี้อ้อยยาวเนี่ย สวยงามครับ เดี๋ยวพาไปชมบรรยากาศด้านบน สามกอง ฝีมือครับ โอ้ มื้อนี้ได้เบอร์คอมแบทใหม่ อะไรวะ คอมแบทใหม่นะครับ ฝากติดตามนะครับ มาครับผม ในจังหวะขึ้นมาเทิงรถ วันนี้ป๋าแอร์มาด้วยเสื้อลายสก๊อตครับ ตัดร่องแหน่จักหน่อย ทับหางครับ สามตรง ใส่สามตรง สวย ฝีมือนะครับ เจอ เจอ อ้อยตรงๆ นี่ขึ้นจักพ่วงหนึ่งเนาะแต่เนาะ อากาศเย็นๆ นี่เนาะ โอ้ พี่นะ เจออ้อยเผาบ่ฮ้อน จักยังเป็นยังไง <laughs> พ่วงหนึ่งก็อีก 10 ล้อหนึ่งเนาะ นอตตี้นะ หิมห้วย อื้อหือ สังหารที นี่ สังหาร สังหาร โอ้ พาเรานี่เข่าขนาดเลย เข้าใกล้บ่ได้นะครับ พาเราเข้า อ่ะ สองดวง ใส่หน้า โอ้ เต็มกำมาเลย นิ่มๆ นะครับ สวย โอ้ ขึ้นมาเทิงแฮงบักหลายหนึ่งครับผม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดแถว เมื่อวานนี้เอาส่วนทั้งลุ่ม ส่วนทั้งผูครับ น้อย น้อยเดียว เต็ม สดๆ จากไร่ สดๆ จากรถ เอากระตัดแล้ว เดี๋ยวจะมือแน่ สองมือวะ มื้อวานเนาะ มื้อก่อนเนาะ ไปก่อนนี่ อ้าว วันนี้เอา 25 ไอ้ว่า จัดไป 25 โอ้ ไผโทรมาบาดนี้ โอ้ เดี๋ยวรับโทรศัพท์ก่อน เอา มาต่อครับ สายเข้าบางยานี่ โอ้ ไม่เข้าโทรมา เอ้อ ย้ายตำแหน่งบ่ โอ้ บ่ โอ้ บ่เห็นฮอดจักเทื่อ หลงทางแล้วบ่ ว่าสิมาฮอดเพิ่นจักเทื่อ เติมลมอยู่เสียอยู่เฮิงแท้ ไป จัดไป มา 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 ใกล้กันเลยเลย เอ้า แปลงทางใหม่ หาหม่องอวยรถก่อน อวยใหม่บ่ เอ้า ในหม่องแล้ว ย้ายตำแหน่งใหม่ <coughs> นำไปเรื่อยครับ วางร่องไว้เลย ไปง่ายไง ในมุมพอดีเลย เอา <coughs> ถอยหลัง โอ้ กำใหญ่ไหมรอบนี้ โอ้ สบายสบายนะ <coughs> ไม่ตรง ไม่ตรง ดูการคีบมุมสูงกันบ้างครับ ทำไงได้รอบนี้ โอ้โห เรียบร้อยครับ เต็มเปี้ย โอ้ ตีกลองไว้นะ เต็มลำเลย มาแบบเต็มที่นะครับ โอ้โห ไงง่อง โอ้ แจ่มมับเลย สวยงามนะฮะ โอ้ บักโอตัวแล้ว โอ้เนี่ย เอาแต่เฮิงมันนั่นบ่เจ้าวะ เติมลมเติมมาเฮิงเนี่ย ต้องถ่ารถใหญ่เต็มก่อนบ่เนาะ กระเทินกินข้าวเที่ยงมันจังเข้ามา <coughs> เนาะ พอได้ซ้ำเนาะ พอได้แล่นเนาะ ได้อยู่ได้ แต่ แสนกว่าบาทนี่นะก็มี
แสนกว่าบาท
แสนกว่าบาท ดีๆ เอาเสริมแหนบ ฮองไม้ เฮ็ดพื้นใหม่ เบิ่งไม้แล้วเบิ่งพื้น สภาพหมูไทยมาใส่เลยแล้วแหละ มันถูกได้ซะ ต้องเสริมแหนบแล้วก็ฮองไม้ เราซื้อพวกรถเขาเฮ็ดอยู่แล้ว คือของตะดอนเขาซื้อไป 80,000 ได้ 80,000 เขาซื้อไปเฮ็ดเขาก็แจกใหม่ ของตะดอนนะ เอา คุบไปทีนะฮะ นู่น มันนู่น มันนู่น นวดแหน่จักหน่อย นวดหลังแหน่ มาแล้วครับ บิ๊กจิ๋วเราครับ มาแล้วบิ๊กจิ๋ว เฮ้ย